คาถาหัวใจขุนแผนสาริกาลิ้นทอง พุทธาอเนนามริยา สุสังคเยมิ พุทธาอิริมริยา สุสังคเยมิ พุทธาอิราปโยเคมคุณนะ ปักเขสเมมมิ อุณโลมาปันนะวิชยเต ใช้สวดภาวนาหากต้องการให้คนรักใคร่ พูดจาเป็นเสน่ห์ ตอนท่องถึงคำว่า มิ ก็ให้แตะที่ลิ้นด้วยทุกครั้ง คาถาหัวใจขุนแผนสาริกา หรือลิ้นทองนี้เป็นคาถาที่ใช้ในการสวดมนต์เพื่อเสริมเสน่ห์ โดยเฉพาะในการพูดจาให้มีเสน่ห์และดึงดูดใจผู้คนให้รักใคร่ คาถานี้มีคำสวดที่สมาชิกพุทธศาสนาใช้กัน และมีการใช้กลวิธีโดยแตะที่ลิ้นขณะท่องคำว่ามิในคาถา เพื่อเสริมความเข้มข้นของคาถาและเพิ่มพลังให้กับการสวดมนต์ คาถานี้ถูกนำมาใช้ในสถานการณ์ที่ต้องการให้คำพูดของผู้ท่องมีพลังเสน่ห์ ทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกชื่นชมและเอ็นดู ซึ่งเป็นวิธีที่สะท้อนถึงความเชื่อและประเพณี ในการใช้คาถาเพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพและเสน่ห์แบบไทยๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม